นะครับเพื่อนๆครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันใน pit ของ พี่เก่งนะฮะเก่ง Racing Web วาลิตอ่อนละแวบระวิอ่อนระยับเนี่ยนะฮะ เนื่องจากว่าเขาเป็นเจ้าของเว็บที่เป็นเจ้าของเว็บ Master Racing Web แล้วก็ เป็นผู้ทำการแข่งขันรถกระบะทั้งสองรุ่นนี้ด้วยครับ record แล้ววะเนี่ย record แล้ว record แล้วไหม ก็เป็นผู้ทำการแข่งขันของทั้งสองรุ่นด้วย โอเค ก็มีคันนี้ฮะเจ้ากระบะนาวาร่าคันนี้ฮะ TKF Racing ครับแล้วก็ คันนี้ครับ PM ฮะ ปกติเนี่ยเขาจะต้องมี ทีม service ฮะเยอะแยะมากมายครับแต่ว่าพี่เก่งเราไม่มีฮะพี่เก่งเราก็จะ ทำคนเดียวทุกอย่าง ทำคนเดียวไม่เท่าไหร่ฮะลำบากเพื่อนด้วยนะฮะลำบากเพื่อนด้วยดังนั้นนะฮะเดี๋ยวเรามาคอยติดตามเชียร์พี่เก่งวริศอ่อนระยับเจ้าของเว็บ Racing Web ครับเว็บที่เป็นตำนานของเมืองไทยในขณะนี้ มันจะเป็นตำนานหรือเปล่าสำหรับ PM ทำนี้ตั้งแต่3 ปีแล้ว3 ปีแล้วที่ทำการแข่งขันไม่ว่าเป็นงานบางแสน Street Festival หรือว่างานที่พีระนะครับ มันไม่เคยได้วิ่งเลยมีปัญหาหลายอย่างแต่ปีนี้จะทำการวิ่งใน พีระอินเตอร์เนชั่นแนลในปีนี้กับเจ้า E30 คันนี้ซึ่งเป็น V8 เป็นเครื่องยนต์ V8 เรียบร้อยแล้ว วางเครื่องหลายครั้งเครื่องพังหลายครั้ง liner แตกหลายครั้ง และครั้งนี้ครับเขาจะทำการวิ่งในรายการซุปเปอร์คาร์ไทยแลนด์ในรุ่นของซุปเปอร์คาร์ในรุ่นของซุปเปอร์คาร์ NA ยังไงติดตามเชียร์พี่เก่งนะครับพี่เก่งครับเดี๋ยว สัมภาษณ์หน่อย มีอะไรจะฝากบ้างพี่
ก็มันมีโอกาสได้วิ่งสักทีนะก็ฝากเชียร์กันแล้วกันนะ
นี่แหละฮะคือโฉมหน้าของ โอ้ย ลำบากเว้ยเฮ้ย นี่คือโฉมหน้าของพี่เก่งฮะพี่เก่ง Racing Web นั่นเองยังไงติดตามชมคลิปนี้ได้นะครับที่ทางแล้วกันนะครับ ติดตามได้ฮะติดตามได้เนี่ยฮะก็เป็นหน้าตาของ เจ้า E30 ในตำนาน ยังไงก็ติดตามเชียร์ก็ได้แล้วกันฮะเขาจะวิ่งจบการแข่งขันในสนามนี้หรือเปล่าหรือว่าจะจบปัญหาของตัวเองในการแข่งขันในครั้งนี้ติดตามชมก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับ
ทะเลาะกับตัวเองใช่ไหม